อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะ ที่เราตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แปรงฟันแล้วเรียบร้อยจริงๆตื่นตั้งแต่ตอนที่จะก่อนส่งเพลินไปทำงานนะ วันนี้เพลินเขาบอกว่าอุ้ยวันนี้อากาศมันเย็นจังเลยนะ แอร์เย็นมากเลย <laughs> ก็เปิดแอร์มันก็ต้องเย็นปะวะ แต่ว่าเหมือนแอร์มันเย็นนานกว่าปกติกูว่าข้างนอกมันน่าจะแบบอากาศเย็นอะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าวันนี้เรามี quest ก็คือเราจะไปหาเพื่อนสมัยแบบตั้งแต่มอต้นคนหนึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วก็คือไอ้แก๊งเดียวกับไอ้ที่ที่เคยแบบไปกินเบียร์กินอะไรกันบ้านไอ้ดำอะนะคือเพื่อนกูคนนี้เนี่ยเขาท้องเขาท้องก็คือเขาคลอดลูกกูไม่รู้จะอธิบายพวกมึงยังไง แต่ว่านี่คือแบบนี่คือไอ้เหี้ยเอ้ยมันคือการพบกันแบบตอนโตแล้วเว้ยคือตอนแรกอ่ะกูอ่ะตั้งใจว่าไม่ใช่ตั้งใจสิไม่ใช่ตอนแรกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ก็คือกูอ่ะตั้งใจว่ากูบอกกับเพื่อนทุกคนแล้วงานบวชงานศพงานแต่งเนี่ยกูไม่ไปนะเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูไม่ joy กับช่วงเวลาอย่างนั้นเท่าไหร่แล้วกูก็รู้สึกว่ากู joy กับช่วงเวลานอกเหนือจากนั้นมากกว่าซึ่งงานแต่งมันกูก็ไม่ได้ไปนะกูก็ชิวๆแล้วแต่ว่านี่คือวันที่มันคลอดลูกคือจริงๆมันคลอดลูกมาสักพักแล้วแหละก็เลยว่าจะไปเยี่ยมซะหน่อยคิดว่านี่เป็น moment ที่ดีนะคือมันอยู่นอกเหนือจากไอ้กฎของกูด้วยกูก็เลยเอ้ยได้อันนี้โอเค แล้วก็เลยทำให้มาคิดอีกรอบหนึ่งว่าเอ้ยไองานแบบนี้ควรไปไหมแต่จริงๆควรไปนะกูรู้สึกว่างานแบบนี้มันแบบแอบคิดอะกูชอบงานที่แบบเวลาที่เราไปแล้วเราได้แบบ keep in touch กันจริงๆได้คุยกันจริงๆอะนะประมาณนี้นะแล้วซึ่งจะมีไอ้นิวด้วยไอ้นิวที่ต้องไปแต่ว่ายังไงวะเนี่ยหรือว่ากูจะโทรไปหาไอ้ดำด้วยแม่งบอกว่าสิบเอ็ดโมงซึ่งตอนนี้สิบเอ็ด สิบโมง <laughs> กูเพิ่งแบบจัดการนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกคิดว่าแต่จริงๆขับรถไปอะก็แป๊บเดียวไม่ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหรอกนะหรือว่าจะไปชวนไอ้ดำด้วยดีวะอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวไปเจอหลานเจออะไรแล้วความรู้สึกเป็นไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะโอเคไปยังไงก็เริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้อรุณสวัสดิ์สวัสดีนะครับ
ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องกูเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อันนี้คือภาพของหลาน นี่ รู้สึกว่าแบบน่ารักมาก คือวันนี้เนี่ยกูได้ไปนั่งอยู่ดูหลานอยู่สักพักหนึ่งใหญ่ๆเลย คือทำให้กูแบบแอบมีความคิดนะ หรือเราจะไม่มีลูกดีวะ <laughs> คือแม่งแอบแบบน่ากังวล แต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยให้ชีวิตมัน get along ไปแล้วกัน กูก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ที่เจอรู้สึกดีมาก กูแบบกูรู้สึกชื่นใจเว้ย คือชื่นใจหนึ่งแหละ ก็คือที่ตัวเองไป คือตอนแรกอะที่นิวชวนกูก็แบบ เอ๊ะ กูจะไปดีหรือกูไม่ไปดีวะ แต่ว่าพอไปได้เจอแบบ สิ่งสิ่งนี้กูว่ามันก็คือหนึ่งในความมหัศจรรย์ของมนุษย์ที่แบบจริงๆมันเกิดขึ้นทุกวันแหละ แต่ว่าคือพอเราได้เห็นกับตาตัวเองอะ เออ แม่งรู้สึกดีว่ะ การที่แบบจริงๆบนโลกใบนี้มีคนตายแล้วก็คนเกิดขึ้นทุกวันเนาะ แต่ว่าด้วยความที่มันกลายเป็นเกิดขึ้นทุกวันจนเป็นเรื่องธรรมดา บางทีเราก็ถูกแบบละเลยมองข้ามไป แต่ว่าสิ่งนี้ในทุกๆวันที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมหัศจรรย์ทุกครั้งเลย นะกูรู้สึกดีมากๆแต่ว่าแอบกังวลว่าเอ๊ะถ้าเรามีลูกมีนู่นมีนี่อะไรเนี้ยนั่งคุยกันเนี่ยแม่งแบบเฮียโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาจากตรงโรงพยาบาลแล้วก็ไปนั่งร้านไอเพชรแป๊บหนึ่งนะพอนั่งร้านไอเพชรนะอ่านหนังสือ I Think Again จบเรียบร้อยแล้วตอนนี้กูสรุปให้พวกมึงได้ว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบหนังสือที่เล่าประสบการณ์ของคนอื่นเยอะแยะมากมายก็ไปบทสุดท้ายเลยเขาสรุปไว้ให้มึงเรียบร้อยแล้ว <laughs> คือมันยอดเยี่ยมมากคือกูแอบคิดนะว่าทำไมเขาไม่เอาบทสุดท้ายมาวางไว้ข้างหน้าไปเลยแล้วก็ค่อยๆไปขยายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะดีแล้วก็ได้มั้งที่เราค่อยๆอ่านเรื่องประสบการณ์ของคนคนนู้นคนนี้แล้วเราค่อยๆซึมซับซึมซับเสร็จแล้วก็แบบเอาถูกออกมาจัดเป็นระบบระเบียบตอนจบอะซึ่งมันยอดเยี่ยมมากมันจบเป็นสามสิบข้อที่กูคิดว่านะถ้ากูจะเปิดหนังสือเล่มนี้อ่านอีกครั้งนึงอะกูก็คงออกมาอ่านตรงจุดนี้อันนี้กูไม่แน่ใจว่าจะสปอยหนังสือพวกมึงหรือเปล่านะแต่ว่าก็ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าใครจะเอาไปอ่านก็ดีคือกูคิดอยู่นานเหมือนกันกูแบบตั้งแต่ตอนที่ไปปาจีนเนาะตอนปาจีนอ่ะกูกะว่ากูจะอ่านตรงนั้นนะให้จบแต่ว่า พอมันถึงบทสุดท้ายกูก็รู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันให้กูทบทวนมากกว่านั้นกูก็เลยทบทวนแม้กระทั่งการจะอ่านมันจบดีไหมอะไรเงี้ยซึ่งพอ ตัดสินใจได้ฮึบแล้วแล้ววันนี้นั่งอ่านจนจบกูก็เออโอเคละฟินก็คือถือว่าจบแล้วก็กำลังค่อยๆประมวลคิดทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่ได้จากหนังสือซึ่งมันอัปเกรดการทบทวนขึ้นแบบ level up แบบ สามสี่ เลเวลเลยนะในมุมมองกูอะคือแม่งว้าวมากๆแล้วก็นั่นแหละครับวันนี้ก็มีแต่เรื่องน่ายินดีกูรู้สึกดีมากๆแต่ว่ากูไม่มีเป้าหมายอะไรเลยวันนี้นอกจากการไปดูหลานพอดูหลานเสร็จกูก็เปื่อยแล้วก็เลยเดี๋ยวอาจจะนอนเล่นที่นี่เดี๋ยวทำกับข้าวกินที่นี่แล้วก็กลับห้องเพลินไปออกกำลังกายอะไรประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปนอนเล่นพักผ่อนก่อนโอเค เอาละตอนนี้อยู่ห้องเพลินๆเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตอนที่มาถึงห้องเพลินๆเนี่ยก่อนหน้านั้นนะแวะไปซื้อโจ๊กมาให้เพลินๆก่อนนะแล้วก็เพลินๆกินโจ๊กเสร็จเรียบร้อยก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่เพลินจะกลับมาเนี่ยกูขึ้นไปเดินเดินได้ แบบสักประมาณหนึ่งอยู่ละมั้งประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าวันนี้จริงๆตั้งใจจะวิ่งเว้ยเพราะว่าไอ้เหี้ยก่อนขึ้นไปอ่ะอยู่ๆกูก็เปิดอัลบั้มนี้นี่ของ Big หนึ่งแปดสอง ชื่ออะไรวะ Neighborhood หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นอัลบั้มที่แบบจริงๆกูอยากซื้อแผ่นอยู่กำลังกำลังลองดูอยู่เดี๋ยวรอดูว่าเอราคาอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ช่วงไหนหรือแบบไม่รู้ว่ามันจะมีใครปล่อยหรือเปล่าอันนี้ก็รอดูอยู่นะแต่ว่า เอาเป็นว่ามันเป็นอัลบั้มที่แบบเร่งเร้ามากจังวงจังหวะอะไรคือแบบแทบทุกเพลงกูไม่เห็นมีเพลงช้าเลยมีแต่เพลงเร็วนะสำหรับอัลบั้มนี้ซึ่งพอเปิดฟังเพลงแรกเท่านั้นแหละกูก็แบบมีความรู้สึกว่ากูอยากวิ่งกับมึงคือไออัลบั้มนี้กูจำได้ว่ากูเคยฟังสมัยม.ปลายแล้วก็แบบตอนนั้นที่แม่ยังทำงานที่แบบฟิตเนสสปาอะไรเงี้ยอยู่อะแล้วกูไปที่ทำงานแม่โอ้โหไปวิ่งอะด้วยอัลบั้มนี้แบบตลอดเลยคือฟังจนจบอัลบั้มอะมันก็จะแบบครบรอบของการวิ่งแต่ว่าวันนี้โชคร้ายหรือยังไงก็ไม่รู้ไอ้ลู่วิ่งข้างบนเขามันแบบแปลกๆกับมึงมันแบบวิ่งวิ่งไปแล้วเหมือนกูจะแบบเดินเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยกูแบบเอ้ยมันแบบอยู่ๆวิ่งวิ่งแล้วแบบกูไม่แน่ใจว่ารางไม่ดีหรือเปล่ากูก็ลองเปลี่ยนเครื่องเขามีอยู่สี่ สี่ห้าลู่อ่ะกูลองหมดเลยทุกอันแม่งเป็นเหมือนกันหมดเลยคือแบบพอเซตความเร็วไปที่ห้าปุ๊บแม่งก็แบบอ้าวเหี้ยเหี้ยทำไมไม่ได้อะไรเงี้ยกูก็งงกันเลยเป็นที่น้ำหนักตัวกูอันนี้ไม่แน่ใจแต่จริงๆกูเคยวิ่งนะเว้ยที่เนี่ยกูเคยวิ่งได้นะแต่ไม่รู้เขาอาจจะแบบไม่ได้ maintenance อะไรหรือเปล่าดิก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยอ่ะเดินชันไปยาวๆแล้วก็ดูรายการ Tattoo อะไรนะ Tattoo Color ที วี ไอ้ที่แบบพี่ๆโอหน้ามาออกโอ้โหโคตรมันสนุกดีนะวันนี้ก็แล้วก็นั่งดูนี่รับบินไปลอนดอนแล้วก็แบบเออรู้สึกว่าอยากไปไอ้ Warner Brothers Studio เขาเหมือนกันนะไอ้ที่เป็น Harry Potter อ่ะกูแบบอืมน่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วก็เลยมาอัดคลิปปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำอะไรก็รอติดตามน่าจะได้ไปเที่ยวกันนะก็รอดูรอดูรอดูโอเคครับยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมแต่พวกมึงกว่าจะได้ดูก็วันจันทร์แล้วป่ะเพราะว่านี่คือคลิปวันเสาร์ลงวันอาทิตย์เออวันจันทร์ขอโทษนะถ้าสมมุติว่ามันเป็นคลิปเที่ยวที่มันลงวันจันทร์แล้วทำให้พวกนายเศร้าๆอ่ะแต่ว่านั่นแหละกูมีความสุขย้อนหลังอยู่นะก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกการติดตามรับชม Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้าครับ